สวัสดีค่ะนะเพื่อนๆวันนี้เราพา ding ๆมาเดินไกลมากเลยนะคะ เราก็เป็นห่วงเขาด้วยเนาะร้อนก็ร้อนนะคะ พาชาชามาอาบน้ำสระผมนะคะ ding ๆก็อาบอยู่บ้านเนาะชาชาเขาก็ต้องอาบข้างนอกนะคะ ตัดผมข้างนอกนะคะ ding ๆก็อยู่ที่บ้านตัดเองนะคะ ding ๆตัดง่ายเนาะ เราก็พาเขาเดินด้วยแล้วก็ ถ่ายคลิปด้วยนะคะ ดูวิวนะคะวิวสวยๆนะคะ เนี่ย เดินไกลมาไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูนะ ding ๆดื้อนะคะ เราไม่ชอบให้ ding ๆอาบน้ำแล้วนะคะ สกปรกนะก็ดูคลิปอย่างนี้เขาได้อุ้มเขาด้วยนะคะ โอ้เขาดื้อนะคะ โอ้ย ดูอย่างนี้ไปก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะดูนะคะ ding ๆนะคะ ให้กินน้ำก็ไม่กินนะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพาเขาเดินนะคะ เนี่ยวิวสวยๆนะคะ ชาฉาอยู่ร้านตัดผมนะคะ คงต้องปั่นจักรยานมารับชาฉานะคะ เราก็ไม่อยากเอาเข้ามานะมันร้อนนะ เราก็กลัวเขาน็อกอะไรประมาณนั้นนะ เราก็จะพาเขากลับบ้านนะคะ เราที่แรกเราก็ไม่อยากจะถ่ายเอาคลิปหรอกนะคะ แต่ เราไม่มีคลิปนะคะ เราก็เลยถ่ายเอาหน่อย พาเขาเดินด้วยนะคะ ดูวิวข้างๆเนาะ ดูนี่นะคะวิวสวยๆนะคะ เขาก็พา ding ๆกลับบ้านนะคะ เราก็ห่วงเขานะกลัวเขาจะร้อนเกินไปนะคะ แต่เราก็มีน้ำมีพัดลมให้เขานะคะ พาเขาไปซื้อกับข้าวเนาะ เขาก็โอ้โห ดูหมาตัวนี้สิ เป็นแบบอะไรที่เป็นดูเด็กตัวนี้นะคะ แบบอะไรที่สบายมากเลยนะคะ คือไม่ต้องเดินนะคะ มีพัดลมนะ มีน้ำนะ เดี๋ยวก็มาคลิปเยอะนะคะ นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ก็ส่องหน้าตัวเองมั่งเนาะ ก็เหนื่อยนะคะ ก็เดินไกลด้วยนะ ก็เดินครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นเนาะ แต่ก็ พอมาถึงเวลาที่ ding ๆต้องเข้าห้องน้ำด้วยนะชาชาต้องเข้าห้องน้ำนะ แล้วก็ชาชาไม่ชอบมา ขึ้นจักรยานนะคะเขาจะกระโดดนะคะ เขาจะกระโดดจักรยานอะไรประมาณนั้นเนาะ เราก็เลย เอารถเข็นมานะคะ รถเข็นเนี่ย เข็นเข้ามานะคะ ไกลเหมือนกันเด้อ วันนึงก็อัดคลิปนะคะ แล้วก็ดูด้วยนะคะ แล้วก็ดูหน้าเรา ทางม้าลายด้วยเนาะ ข้ามทางม้าลายนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาคลิปนี้หน่อยๆนะคะ <laughs> ดูหน้าอยู่ไปก่อนเด้อ แล้วคลิปนี้ออกมาดีหรือเปล่าเนาะ เพราะมันร้อนนะคะมองไม่เห็นหน้าหยกเนาะ ก็ดูคลิปประมาณนี้เนาะ ความร้อนนะคะความร้อนทำให้หน้าหยกอย่างนี้เนาะ เราคลิปเต็งๆดีกว่าเนาะ เต็งๆอย่างนี้ เต็งๆหนูร้อนไหมลูก หนูร้อนไหม หนูก็ไม่กินน้ำนะคะตัดผมแล้วนะอาบน้ำนะคะสะอาดก้นแจงนะคะ สะอาดก็คือก้นแจงนะคะ เราจะเอาคลิปสัก5-6 นาทีเนาะ หรือจะเอาเท่าไหร่ดี เต็งหนูร้อนไหมลูกหนูร้อนไหม แล้วฉาไปไหนลูก เราก็คิดผิดหรือคิดถูกก็เอาเข้ามานะคะ แต่ก็มีร่มไม้นะคะแต่อากาศเหมือนฝนจะตกเนาะ ก็เลยอบอ้าวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพากลับบ้านนะคะนู่นบ้านเราทางนู้นเดินอีกไกลนะคะสุดหูลูกหูลูกตานู่นนะคะเห็นตึกเราลิบๆไกลๆนู่นนะคะ เราก็เดินต่อนะคะ เพราะหน้าหนาวปกติเราก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะนี่พาเขาเดินทุกวันนะคะ เราเดินทุกวันนะคะ วันหนึ่งเดิน 3-4 รอบนะคะ ช้าๆนะชอบเดินนะคะเต็งไม่ชอบนะคะ แล้วก็สุดลูกหูลูกตาประมาณนั้นเนาะ รถใหญ่นะ ถ้าปั่นจักรยานนะช้าๆชอบกระโดดนะคะ ก็อันตรายอีกแบบหนึ่งนะคะช้าๆกระโดดรถนะคะ ดูยากมากเลยนะคะแค่รถเข็นเขาจะกระโดดแล้วนะคะเขาไม่ชอบขึ้นรถแบบนี้นะคะเขาชอบขึ้นรถเก๋งค่ะ ช้าๆเป็นหมา น้องก็เป็นคนแบบ ชั้นสูงหน่อยนึงนะคะเหมือนเต็งๆเนาะ เต็งๆชอบรถ จักรยานนะคะเต็งๆชอบ เดินไปเดินมามันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เหงื่อท่วมตัวเลยนะเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลย เราคงจะเดินอีกไกลนะคะก็ขอไกลนู่นเนาะ แล้วขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะเต็งๆเนาะ เต็งๆบ๊ายบายสิลูก หนูคงจะร้อนนะบ๊ายบายนะคะกลัวฝนจะตกนะคะไปไม่ทันนะ บ๊ายบายค่ะ มีแมลงวันด้วย